สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามกันเนาะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆค่ะที่ติดตามบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาใหม่ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่เปิดใจรับชมและก็รับฟังตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาในคลิปนี้ก็จะมีของแต้วน้อยนะคะเซียนจิระเซียนซูมเซียนหนุ่มเลขล็อกกิ๊กเลขมีที่มาเลขลับนางฟ้ามาดามคำนวณชอเชษชัย และก็ซองสุวรรณเนาะอย่าพลาดคลิปกันเนาะค่ะค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมากะเป็นจั่งใดกันแหน่มีผู้ใดเฮงผู้ใดหมานแต่ว่าเลขก็อาจจะหลุดหลายเจ้าอยู่เนาะแต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็ยังถือว่าเดินดีอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะเรากิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันเนาะค่ะเนาะไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของแต้วน้อยเนาะค่ะกับเด่นของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าแต่ตัวเด่นเนาะเข้าแต่ตัวเด่นเลขธูปสามตัวหลุดไปสองตัวหลุดเนาะเกือบเข้าที่แปดหกเอ้ยเกือบเข้าที่แปดห้าเนาะออกหกแปดให้แปดห้าออกหกแปดเนาะค่ะน่าเสียดายกับตัวเลขแนวทางอ่าเลขสองตัวเนาะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าคักเข้าแน่เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เลขสามตัวโต๊ดแตกแล้วก็สองตัวบนล่าง มาเต็มเต็มจัดเต็มจัดเหนียว ผู้ใดที่ตามต่อแล้วหลุดไปก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับแนวทางของแต้วน้อยกับเลขธูปอ่าที่ผ่านมาต้องขออภัยหลายๆเนาะอ่ะแก้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะกับแนวทางดีๆที่ให้มากับขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับผู้น่ารักทุกๆท่านเนาะอ่ะใครที่รอคอยอยู่เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวไปกับแต้วน้อยเนาะค่ะไปใหม่ไปใหม่กับแนวทางกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างของแต้วน้อยเนาะค่ะให้มาเด่นที่สามอ่ะเด่นที่เก้ากับสามเลขธูปให้มามีเก้าหนึ่งสามสำหรับเลขสามตัวเนาะเก้าหนึ่งสามสองตัวให้มามีเก้าสามหนึ่งสามเก้าหนึ่งเจ็ดสามเน้นที่เก้าสามกับเจ็ดสามค่ะสำหรับเลขตัวเน้นตัวเจาะเนาะเลขสองตัวของแต้วน้อยเอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับสาวน้อยแต้วน้อยเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดขอให้ปังๆมาต่อที่เซียนจิราค่ะสำหรับเจ้าพ่อสายดินเด่นเด่นตัวเดียวหลุดไปเมื่อคืนวันศุกร์ต้องขอโทษขออภัยอีกเช่นเคยอาจจะบ่เว้าหลาย <laughs> อย่าขอโทษผู้หลายเพราะสิว่าอีกเด้เนาะอ่าห้าแปดเนาะเพิ่นให้มาออกหกแปด เพิ่นก็เพิ่นก็เน้นย้ำเนาะมันก็เข้ามาตั้งห้างวดติดเนาะค่ะสำหรับเลขอ่าจับไอ้เลขเด่น เลขเด่นก็เข้ามาห้างวดติด เพิ่นก็ว่าโอ้ขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆที่งวดนี้ผู้ใดก็ท่าเบิ่งผู้ใดก็จับตามองเหมือนกันกับของแต้วน้อยเนาะเพิ่นก็ มี fail แหน่จักหน่อยเนาะค่ะมี fail แหน่จักหน่อย ที่บัดยามเลขบ่เข้ากับ fail เหมือนกันเนาะบ่ว่าจะเป็นเซียนใดแต่แอดก็ยังรู้สึก fail เวลาที่ เอฟ ซี ติดตามเราคักๆแล้วเราก็รู้สึกแบบอันนี้อยู่เนาะอ่ะให้กำลังใจเซียนๆทุกท่านเลขบ่เข้าบ่ปังก็บ่เป็นหยังเนาะ ให้กำลังใจกันมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เอฟ ซี ก็น่ารักทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะไปต่อนะคะ ของเซียนจิระกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่สามค่ะงวดนี้เด่นที่สามอ่าจะมาบ่เนาะสามเนาะ แต่ว่าในเดือนนี้มาบ่อยอยู่เหมือนกันเนาะถือว่าเดินเดินเดินดีขนาดเลยเด่นสามนี่เอ้ยสามนี่ แล้วก็เลขเบิ้ลเนาะ ตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งแต่เริ่มเดือนมิถุนาก็ถือว่าไหลมาตลอดอยู่เนาะเลขเบิ้ลแล้วก็เลขสามนี่ อ่ะมาลองเบิ่งงวดนี้ของเซียนจิระกับตัวเลขแนวทางเด่นหางเดียว เด่นที่สามค่ะสองตัวให้มามีสามห้าสามเจ็ดสามแปดสามศูนย์ เน้นที่สามห้ากับสามศูนย์ค่ะ เบิ้ลที่ศูนย์อ่าเบิ้ลที่สามสามสามตัวให้มามีสามสามห้า สามสามห้าเนาะสามสามแปดแล้วก็สามสามศูนย์เน้นที่สามสามห้ากับสามสามศูนย์ค่ะ กับแนวทางเลขสามตัวสองหางกับตัวเน้นเนาะ ของเซียนจิระ ของเซียนจิระ มาต่อของเซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่มเซียนซุ่มกับรุดเนาะ ไปออกทางทางอุบลสำหรับแนวทางสี่แปด สี่แปดข้างหน้านี่เป็นตัวล่างของทางอุบลเนาะค่ะ ของเซียนซุ่มเข้าแต่ทางอุบลทางเฮา รุดไปเนาะค่ะ กับตัวเลขแนวทาง ไปต่อไปไหมเนาะ ตามต่อ ของเซียนซุ่มของเพิ่นก็ เลขเด่นก็ถือว่าเดินดี อ่ะวันที่พยายาม ตกไป อันลาวพัฒนาค่ะของเซียนซุ่มกับ วิ่งบนล่างเด่นที่สามกับสี่ค่ะงวดนี้ เด่นที่สามกับสี่สองตัวให้มามีสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดเน้นที่สามเจ็ดกับสี่แปดค่ะสำหรับตัวเน้นเลขสองตัว เบิ้ลที่สามสามกับสี่สี่ สามตัวสามหางมีสามสี่แปดสามสามแปดแล้วก็สี่สามเจ็ดเนาะค่ะ เน้นที่สามสี่แปดกับสี่สามเจ็ด ของเซียนซุม เด่นที่สามกับสี่สองตัวเน้นที่สามเจ็ดกับสี่แปด สามตัวเน้นที่สามสี่แปดกับสี่สามเจ็ดค่ะ มาต่อของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มกับเขาต่อตัวเด่นนะคะ ให้เด่นหกกับเจ็ด เข้าตัวเด่นที่หกเนาะ สองตัวมาตัวแต่ว่าจับคู่ไม่ผ่านเนาะค่ะ จับคู่บ่ผ่าน จับคู่บ่เข้า ต้องขออภัยอีกครั้งสำหรับของเซียนหนุ่มนะคะ ไปต่อค่ะ กับแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนหนุ่มเนาะ เด่นที่เจ็ดรองที่หก สองตัวให้มามีหกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เน้นที่เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าค่ะ เลขเบิ้ลกับเบิ้ลที่หกหกกับเจ็ดเจ็ด สามตัวให้มาหางเดียวค่ะงวดนี้หกเจ็ดแปด งวดนี้เด่นที่เจ็ดค่ะ เด่นที่เจ็ด สองตัวเน้นที่เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า สามตัวหางเดียวเน้นเน้นหกเจ็ดแปด มาต่อของแอดค่ะ แต่ต่อของล็อกกิกเนาะ ล็อกกิกก็ต้องขออภัยเหมือนกัน เลขสองตัว สามตัวหลุดไปไม่ผ่านเนาะ เข้าแต่ตัวเด่น เข้าแต่ตัวเด่น งวดที่แล้วก็เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ อ่ะ เข้าตัวเด่นที่เจ็ดรองที่แปด เข้าตัวรองเนาะค่ะ อาจจะไม่ได้เน้นให้ แต่ว่าสองตัวมาตัวเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อแนวทางของล็อกกิ๊กกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะ เด่นที่ห้ารองที่หกค่ะ สองตัวให้มามีห้าหก ห้าแปด หกแปด หกเก้า เน้นที่ห้าหกกับห้าแปดค่ะ สำหรับเลขสองตัวของล็อกกิ๊กเนาะ ที่ตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ลห้าห้า สอง อ่า สามตัวให้มามีห้าห้าหก ห้าหกแปด เน้นทั้งสองหางเลยเนาะค่ะ ห้าหก ห้าห้าหกกับห้าหกแปดค่ะ เด่นที่ห้า สองตัวเน้นที่ห้าหกกับห้าแปด แคปหน้าจอนะคะ ไปต่อนะคะ ของเลขนี้ที่มา ไปต่อกันยาวๆค่ะสำหรับคลิปนี้ ของดินเริ่ม เอ่อ ของดิน ของสิบเซียนเนาะคะในคลิปนี้ ดินเก้าเซียนกับสิบเซียน เลขมีที่มาเนาะ กอดคอกันมาค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่ถึงไปบ่ฮอดบ่ดึงลงมาเนาะ น่าเสียดายสำหรับใครที่ตามแต่ตัวเน้นตัวเจาะหลุดเนาะ แต่ถ้าผู้ใดเอาตัวเด่นกอดคอกันมาหกกับแปดเข้าเต็มเต็มกับแนวทางของเลขมีที่มา ไปต่อนะคะ ไปต่อกับเลขมีที่มากับอ่าตัวเลขของวันที่ยี่สิบแปด ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะค่ะ เด่นบนล่าง เด่นที่เจ็ดรองที่ห้าค่ะ สองตัวให้มามีห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดสาม เน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามค่ะ สำหรับเลขสองตัว เบิ้ลที่ห้าห้ากับเจ็ดเจ็ด สามตัวให้มามีห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม ห้าห้าเจ็ด เน้นที่ห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าเจ็ดสามค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเลขมีที่มานะคะ เด่นที่เจ็ด สองตัวเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม สามตัวเน้นที่ห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าเจ็ดสาม ของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าเขาแต่ตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นที่แปด จับคู่ให้ที่แปดห้าออก หกแปดเนาะค่ะ เซียนแต่ละเซียนนี่แปด แปดห้ากับห้าแปดนี่จับคู่หลาย หลายคนอยู่เนาะ หลายสำนักอยู่ หลุดไป เสียดายอยู่ เลขออกหกแปด หกแปด ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อ เลขลับนางฟ้ากับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่เจ็ดกับศูนย์ค่ะ เด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะ เด่นที่เจ็ดกับศูนย์ สองตัวให้มามีเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่ ศูนย์สี่ เน้นที่เจ็ดหนึ่งกับศูนย์สี่ค่ะ สำหรับเลขสองตัว เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับศูนย์ศูนย์ สามตัวมีเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่ กับเจ็ดเจ็ดศูนย์ เน้นที่เจ็ดศูนย์สี่ เลขสามตัว เด่นที่เจ็ดกับศูนย์ สองตัวเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับศูนย์สี่ สามตัวเน้นที่เจ็ดศูนย์สี่จ้ะ แคปหน้าจอนะ ไปต่อค่ะ ของมาดามคำนวณ ของมาดามคำนวณกับเข้าตัวเด่นเนาะนะ เข้า เข้าตัวเด่นแล้วก็ ตัวจับคู่ที่แปดห้า แต่ละเซียน เลขชนกันอยู่ดีนะ อันแปดห้า แต่ว่าออกหกแปดเนาะ ไปไหมค่ะ ไปต่อ แนวทางของมาดามคำนวณ มาดามคำนวณนะคะ วิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่เจ็ดกับหก เด่นที่เจ็ดรองที่หก สองตัวให้มามีหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกสี่ เจ็ดสี่ เน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่ค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับเจ็ดเจ็ด สามตัวให้มามีหกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสี่ หกหกเจ็ด เน้นที่หกเจ็ดสี่ค่ะ เลขสามตัว เด่นที่เจ็ดเนาะของมาดาม เด่นที่เจ็ดสองตัว เน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่ สามตัวเน้นที่หกเจ็ดสี่ค่ะ ต่อที่ชอเชษชัย ชอเชษชัยกับเข่าตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นที่แปด เด่นที่แปด สองตัวจับคู่ไม่ผ่านเนาะค่ะ ไปต่องวดค่ะ สำหรับลาวพัฒนาของชอเชษชัย วิ่งรูดเด่นบนล่างของชอเชษชัยเด่นที่เก้ารองที่เจ็ดค่ะ สองตัวให้มามีเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดสองเก้าสองเน้นที่เก้าศูนย์กับเก้าสองค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวให้มามีเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าเน้นที่เจ็ดเก้าสองค่ะสำหรับเลขสามตัวของเซียน อ่าของชอเชษชัย เด่นที่เก้านะคะสองตัวเน้นที่เก้าศูนย์กับเก้าสองสามตัวเน้นที่เจ็ดเก้าสอง ของชอเชษชัยค่ะแคปหน้าจอเนาะ ไปต่อนะคะของซองสุวรรณ ซองสุวรรณ หลุดนะคะงวดที่แล้วของเพิ่นเขาเน้นๆ ทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับผู้ใดที่ไปกับสำหรับสี่ศูนย์กับศูนย์สี่ งวดนี้หลุดไปนะคะให้เด่นที่ห้ากับเจ็ดไม่เข้าเนาะ บ่เข้า ซองสุวรรณค่ะต่องวดกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่สี่กับหกสองตัวให้มามีสี่ศูนย์หกศูนย์สี่สองหกสองเน้นที่สี่ศูนย์กับหกสองค่ะสำหรับเลข สองตัว สองหางกับตัวเน้นเนาะเบิ้ลที่สี่สี่กับหกหก สามตัวให้มามีสี่หกศูนย์สี่หกสองสี่สี่สองเน้นที่สี่หกสองค่ะของ ซองสุวรรณ เด่นที่สี่กับหก สองตัวเน้นที่สี่ศูนย์กับหกสอง สามตัวเน้นที่สี่หกสองนะคะกับแนวทางของซองสุวรรณอ่ะผู้ใดจะไปต่อตามต่อของซองสุวรรณผู้ใดที่รักเดียวใจเดียวบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะ แคปหน้าจอเอานะคะ นี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณกับชอเชษชัย มาดามคำนวณ เนี่ยเดี๋ยวเรากิ๊กก็จะเลี้ยงให้แบบนี้คือเก่าแล้วเนาะสองตัวแคปเอาเลยนะคะโอ้นสองเซียนละแคปเอาเลย แล้วก็เลขลำนางฟ้า เลขมีที่มา เลขล็อกกิก เซียนหนุ่ม เซียนซุ่ม เซียนจิระ เซียนจิระกับเซียนซุ่มเลขสามซ้นกันอยู่เนาะนี่ สามแล้วก็แต้วน้อยแต้วน้อยก็มีสามเหมือนกันอ่ามาลุ้นกันว่าในงวดนี้สามจะมาหรือเบิ้ลจะมา ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเรากี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง กับตัวเลขแนวทางจากทางสิบเซียนกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ติดตามบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบคุณกับคุณหลายๆขอให้โชคดีมีชัยกับลาวพัฒนาวันจันทร์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ